สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ สวัสดี FC คนไทยนะครับ คนลาวนะครับ กัมพูชานะครับ อินโดนีเซีย มาเลฟิลิปปินส์นะครับ วันนี้ก็ เจอปัญหาข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับ ขาดนะครับ แต่จะส่งมาต่อส่งมาไม่ได้ เพราะว่าจานไฟนะครับ ที่ดูดรูดหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจานไฟนะครับ เกลียวเสียหมดแล้วดูดออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ มีทางเดียวนะครับ คือใช้ความร้อนนะครับ ประโคมออกนะครับ ก็คือนะครับ เดี๋ยวจะใช้แก๊สเป่านะครับ แต่อันนี้เขาก็เป่ามาแล้วนะครับ แต่มันไม่ออกนะครับ ไอ้ที่เป่าไม่ออกเนี่ย ผมอยากจะบอกว่านะครับ ความร้อนมันยังไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าความร้อนมันถึงนะครับ มันจะออกง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ใช้เหล็กงัดยางแค่2อันนะครับ นี่นะครับ เหล็กงัดยาง2อันนะครับ แล้วก็ค้อน1อัน แล้วก็ แก๊สกับลมเป่าแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาออกกันเลยนะครับ ว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ถ้าลนความร้อนถึงหรือว่าลนถูกวิธีนะครับ ออกหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรที่ทนไฟทนแก๊สได้นะครับ เผาไหม้หมดนะครับ นี่นะครับเราเอาเหล็กงัดยางคาไว้นะครับ แล้วก็เริ่มลนนะครับ เริ่มให้ความร้อนนะครับ แผ่ขยายไปทั่วล้อแม่เหล็กเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เริ่มแผ่รังสีความร้อนไปรอบๆแล้วนะครับ รักษาระยะความร้อนเดิมไว้นะครับนี่ครับ มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ดิความแบบ
เอาเหี้ยร้านอยู่ทุกที่
<laughs> นี่นะครับก็ ค่อยๆลนนะครับ ให้มันแดงทั่วก่อนนะครับ จากด้านบนลงด้านล่างนะครับ แล้วเห็นแล้วจะบอกว่าโหง่ายมากเลยนะครับ บางคนไปตีตะแคงแตกนะครับ ส่งมาพอกกันเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ไอไฟที่ลุกนี่มันลุกน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับ ยังไงไฟมันก็ไม่ไหม้เหล็กอยู่แล้วนะครับ เต็มที่ก็เหล็กแดงๆนะครับ เอาละครับ ผมก็จะเริ่มนะครับ ขยายความร้อนไปยันด้านล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับนี่ครับลนให้มันขยายตัวนะครับ แล้วก็นะครับจะกดเหล็กงัดยางแล้วนะครับ อ่ะ ไปฝั่งนู้นเลยก็ได้ นี่ครับจะกดเหล็กงัดยางนะครับ สองข้างนะครับ ไฟอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ กดเลย เดี๋ยวผมดับก่อนนะครับ เนี่ยครับเคาะตรงกลางนะครับ แบบนี้ นะครับอ่ะ จัดเลยนะครับ3 นาทีกว่านะครับ ก็สามารถหลุดออกได้แบบนี้แล้วนะครับอ่ะเอาออกเลยครับ นี่ครับล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ก็ออกแล้วนะครับ ง่ายมากเลย3 นาทีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เกลียวเสียอยู่แล้วนะครับ เสียตั้งแต่ส่งมานะครับ ก็ทำการกลึงตาบใหม่นะครับ ง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวออกไปต่อข้อเหวี่ยงแล้วส่งกลับให้นะครับ ส่วนล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ก็ไม่ควรจะใช้นะครับ อันนี้นะครับควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า นะครับ มันร้อนนะครับแม่เหล็กอาจจะละลายแตกได้ แล้วอย่างหนึ่งถ้าใส่ไปก็จะเอาออกไม่ได้อีก เพราะว่าเกลียวมันหายหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ซื้อใหม่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ใช้ของใหม่ๆนะครับ ครั้งหน้าจะได้ดูดได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องส่งมาทั้งตัวแบบนี้อีกนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ข้อเหวี่ยงก็ออกมาแล้วนะครับ แยกกันเลยนะครับ แข้งก็ออกมาแล้วนะครับ